ที่ PPK CARCENTER ใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้ ทำง่ายแค่ไหนเดี๋ยวพลอยพาไปดูค่ะ เริ่มจากโหลดแอปกรุงศรีออโต้มีทั้ง Play Store และ App Store นะ โหลดเสร็จแล้วก็เข้าแอปเลือกเลย เริ่มต้นใช้งาน ยอมรับ เข้าสู่ Go by Krungsri auto เลือกสินเชื่อยานยนต์ดิจิทัล สมัครใช้งาน กรอกข้อมูลผู้ใช้และยืนยันตัวตน สมัคร ใส่รหัส OTP สร้างพินของคุณ เลือกสินเชื่อรถยนต์ เลือกรถมือสอง ยืนยันการสมัคร ดำเนินการต่อ กรอกข้อมูลส่วนตัว เริ่มเลย สมัครใช้งานกรอกข้อมูลและยืนยันตัวตน NDID ได้ทุกธนาคารเลยนะ หลังจากนั้นรอรับผลอนุมัติวงเงินสินเชื่อภายใน 3 ชั่วโมง พอได้วงเงินสินเชื่อก็เลือกรถ สแกน กับที่ปรึกษาการขายได้เลย แค่นี้ก็ออกรถกับทาง PPK CARCENTER ได้ง่ายๆ เพียง 5 ขั้นตอนเท่านั้นเอง ออกรถกับ PPK ง่ายไหมคะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนกำลังมองหารถคุณภาพพรีเมียมดีๆ อยู่แล้วก็สามารถเข้ามาชมรถได้ที่พัฒนาการ 29 โชว์รูม PPK ได้เลย หรือสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย